เฮ้ยเช้าแล้วเรา อืม เออไปดูคุณหมอมั่งดีกว่าว่าคุณหมอเป็นยังไง เฮ้ยให้ตายสิ หวัดดีหมอ
เออเออหวัดดี
เป็นไงบ้างหมอคนไข้เป็นไง
เป็นยังไงล่ะ ก็นอน3-4 วันแล้ว
อ๋องั้นเหรอคุณหมอ
อย่างไรก็ตามแกจะต้องไปหาสมุนไพรบนภูเขาแล้วก็ อย่าลืมหามีดในตำนานสีเขียวและเกราะมาด้วย
รู้นะคุณหมอมันก็แค่ดาบในตำนานเองก็หาก็หาง่ายเกาะก็หาง่าย เป็นไงล่ะคนไข้สตีฟเนี่ยโอ้โห ทำไมหน้าเขาแย่จังอะ
อย่าสนใจเลยแกก็ต้องไปหาดาบบนภูเขาให้ได้เท่านั้นก็พอ
รู้แล้วนะโหคุณหมอไม่ต้องย้ำเตือนอะไรขนาดนั้นก็ได้ เฮ้ยหวัดดีล้น
กล้าเรียกข้าว่าล้นเหรอฮะ
เออเออเอาน่าแค่นี้เองโหทำเป็นหวงหัวไปได้โอ้ คืนนี้ล่าซอมบี้สักหน่อยดีกว่า หา ไม้มาทำเป็นดาบ แต่เอาจริงๆนะถ้าฉันทำดาบขายเนี่ยก็น่าจะได้0 บาทนะถ้าดาบเป็นดาบไม้กระจอกกระจอกเนี่ย ซึ่งไม่มีใคร ทำกันอยู่ละมันเป็นแค่ดาบไม้ของเล่น ไม่รู้ว่าจะฆ่าซอมบี้ได้จริงหรือเปล่า ช่วงนี้ skeleton ยิ่งออกอาละวาดอยู่ใครจะไปรู้แล้ว ว่ามันจะฆ่าได้ กระดูกมันก็ช่างแพงซะเหลือเกินแลกกับดาบคาตานะได้เลยนั่นน่ะ เฮ้ยเอาไม้มาก่อน ให้ตายสิ มันก็แค่มาดาบของเล่น เดี๋ยวเจอกันไอ้น้อง เรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บมันคือแค่ monster กากๆในตอนกลางคืน ให้ตายสิ ไปดีกว่า เอาไปขุดดินอีก มันยากอะไรวะฮะ ฉันเนี่ยทำมาตลอดชีวิตแล้วในการหลบซอมบี้แฮ่ เว้ย ใครจะไปหลบซอมบี้ตลอดชีวิตวะ นอนดีกว่า รอกลางคืนอย่างเดียวจะได้รู้กันว่าดาบไม้ของฉันมันดีแค่ไหน เฮ้ เจอกันไอ้น้อง เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นไอ้โล้น
หยุดเรียกข้าว่าโลนเข้าใจไหมแล้วหนีไป
งั้นเรียกว่าไอ้หมิงซ่าก็ได้ไม่เป็นไรโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยหนีก่อนดีกว่า ไอ้หมิงซ่าหนีเร็ว
เออเอาที่สบายใจเถอะ
เฮ้ยให้ตายเกือบตายเนี่ยเรา หนีก่อนดีกว่า เฮ้ย เออ เนี่ยมันไอ้โล้นนี่ไม่ใช่ไอ้หมิงซ่า มานอนอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ยเอาดาบไป นี่เอาไปนายออกไปสู้นะ
ไอ้ เอ็งเอาดาบเอ็งคืนไป
เออ เอาไปไอ้โล้น นี่ เออฉันจะไปละ เฮ้ย
มีดาบศักดิ์สิทธิ์อยู่ในน้ำ ไปเอามาเร็ว
เออฉันไม่เชื่อแกหรอกดาบอะไรนั่นน่ะอาจจะเป็นแค่ตำนานนี่ก็ได้แต่ว่าดาบพวกนั้นน่ะอยู่ในร้านของลุงเขาหมดละ เฮ้ยจะเชื่อไอ้โลนดีไหมเนี่ย นี่แมงมุมบ้าตายซะ เอ้ยให้ตายสิ โอ๊ยบ้าเฮ้ยไม่ อะไรไม่อย่าทำคนไข้ไม่หมอ
เอ็งหนีไป เอ็งหนีไปเดี๋ยวนี้ไอ้นาย ข้ายังต้านได้อยู่ ข้ามีวิธี
ไม่ผมขอโทษ เฮ้ยไอ้โล้น บนเขามีดาบศักดิ์สิทธิ์จริงปะวะ
ข้าไม่รู้ บนเขาข้าไม่เคยไป อาจจะมีจริงๆก็ได้ แกลองไปดูสิ
ให้ตายสิ มันแย่ใช่ไหมเลย ว้าบนภูเขาจะมีจริงใช่ไหมมันยังไม่ใช่วันนี้อ๋อ ฉันจะไปภูเขาไม่ได้นี่มันมีนกปีศาจอยู่ มันอันตรายอ๋อมันเป็นนกแห่งหุบเขาที่เฝ้าดาบในตำนาน ฉันไม่เชื่อเรื่องนั้นหรอก เฮ้ยไอ้โล้นนั่นเคยพูดไว้ว่ามีดาบในน้ำ โอ้ดูบน ดูดาบน้ำแข็ง ดาบน้ำแข็งด้วยตำนานดิไอ้ตายฉันเจอมาแล้ว ตายไปบอกลุงเขา ฉันต้องรีบไปหาลุงเขา เกือบตายเลยเหรอ ให้ตายสิ ไปดีกว่า เดี๋ยวตายซะ โอ้ ไอ้บ้าเอ้ย ไม่ ไป ไม่ไอ้โล้นทั้งหมู่บ้านอาจจะตายกันทั้งหมดแล้ว เฮ้ย creeper ฉันไม่ค่อยได้เห็นมัน รอบล่าสุดฉันเคยเห็นมันตอนเด็กอ้อยบ้าเจ็บชะมัดเลยลุงเขา ช่วยผมด้วย ลุงเขาขายดาบอยู่ไหม ลุงเขาผมเจอดาบน้ำแข็ง
เออดีละแกเข้ามาพักก่อน ดาบน้ำแข็งน่ะเป็นดาบที่ยิ่งใหญ่มาก แกพักอยู่ที่นี่ก่อน
นี่ลุงไม่คิดจะช่วยคนทั้งหมู่บ้านมั้งเหรอลุงก็มีวิชาดาบลุงก็มีดาบสายฟ้า เอาไปช่วยเถอะ ได้โปรดลุงเขา เอาไปช่วยคนทั้งหมู่บ้าน
ข้าน่ะมีดาบสายฟ้าก็จริง แต่ข้าไม่มีวิชาดาบอะไรอย่างใครเขาหรอก ข้าเป็นแค่นักขายดาบ
ไม่เป็นไรลุงคนทั้งหมู่บ้านเขา ไม่จริง งั้นผมขอนอนสักคืนหนึ่งนะลุง ไว้เจอกันลุง
ให้ตายสิตื่นแล้วเหรอ
ครับผมว่าจะไปดูหมอกับคนไข้สักหน่อยว่าเขาเป็นยังไงกันบ้าง เฮ้ยผมไปแล้วนะลุง เฮ้ย ใครสร้างอะไรเนี่ย ไอ้ตายถึงเมื่อวานโดน creeper ระเบิดแล้วไม่ใช่เหรอ
ฉันบอกแล้วฉันมีวิธีน่ะ นายเมื่อคืนน่ะเป็นไงมั่ง เกือบตายไหมล่ะ
เมื่อคืนก็ไม่เป็นไรหรอก ผมไปหลบอยู่ในบ้านของลุงเขาครับ <coughs> ไม่สบายนิดหน่อยอ่ะ <sighs> ผมไปแล้วนะ ผมจะไปหาสมุนไพรบนเขา ไม่ใช่สมุนไพรเลย ผมจะหาเมล็ดข้าวแล้วก็หาดาบบนภูเขาให้เจอ ได้เวลาเริ่มปีนเขาตั้งแต่วันนี้ ให้ตายสิ ในที่สุดกว่าจะขึ้นถึงภูเขานี้มันยากลำบากซะเหลือเกิน ฉันก็รอมานานแล้ว กว่าจะถึง มันก็ดีเหมือนกันแหละที่ฉันมาถึงได้ ขอหยิบเลยแล้วกันนะ ขอดาบที่อยู่ในมือแกหน่อยนะ ฉันขอฟรีไม่เอาแบบ ไม่เอาแลกด้วยชีวิตอะไร เพราะว่าฉันน่ะจะไม่มีตังค์หรือวิญญาณอะไรให้แกหรอกนะ ให้ตายสิ ในที่สุดก็กลับมาได้สักที โอ้ย เอาชีวิตแทบไม่รอดเลย ให้ตายสิ หมอ หมอผมเอาดาบมาแล้ว แล้วก็เมล็ดข้าวตามที่หมอต้องการ มันยากมากเลยนะหมอ กว่าจะปีนเขาไปถึงเนี่ย นี่หมอ เมล็ดข้าว ไม่ใช่หรอกหมอ มันเป็นคล้ายๆข้าว เป็นข้าวเปลือกแข็งอะ หมอ รับไปนะ ผมไปแล้วนะ ดาบผมให้เลย ผมให้ไปแล้วนะ อีกเล่มหนึ่งอะ ดาบหมอ เจอกัน ลุงเขาผมกลับมาแล้ว เนี่ย ลุง ผมว่าผมจะนอนพักสักหน่อยนะ เฮ้อ เฮ้ยมืดแล้วสินะเฮ้ยลุงเขา ผมจะไปฆ่าซอมบี้แล้วนะ ฮะ
ฉันมีของจะให้แกอยู่ใต้ไม้นั่น เดี๋ยวก่อนสิ จะไปไหน เออ อยู่ใต้ไม้นั่นแหละ
ใต้ไม้เนี่ยเหรอลุง เฮ้ยผมไม่เชื่อลุงหรอกเฮ้ย มันมีกล่องตั้งแต่เมื่อไหร่ลุงก็ซ่อนไว้เหรอ
เอาไปให้หมดเลย นั่นของพ่อแก
โอ้แอปเปิลทอง enchant ในตำนานขอบคุณมากเลยครับลุง หุย ลุงหาจากไหนเนี่ย โอ้โห ผมพร้อมสู้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยมีเกาะมีแอปเปิลทองโอ้โห มาดิ โพซอมบี้ ยาฮูมาดิ creeper ไม่กลัวละมาตีสองที่ตาย เป็นยังไงล่ะไอ้น้องเอ๋ย กระจอกชะมัดเลย มาไอ้ตาย ก็ไม่เห็นที่ยากอะไรของเอ็งเลย แมงมุมกัดไม่เข้าละสิ ฮ่าฮ่าแกมันกาก แมงมุมอีกอะ อี แมวเอากระดูกของ skeleton หายากไปขายดีกว่านี่ไม่ใช่ เฮ้ย นี่ใช่หรือเปล่าไม่ใช่โหย กระดูกนั่นอยู่ไหนวะ ให้ตายสิ ฮะนี่มันพลังน้ำแข็งของจริงนี่ ดาบนี่มันใช้ได้จริงนี่ฉันนึกว่ามันเป็นดาบคาตานะกากๆธรรมดาให้ตายสิมันใช้ได้จริง แต่ฉันลืมวิธีใช้มันทำยังไงกันนะ เออช่างเถอะ มาดิ skeleton skeleton นะ ฮะธนูธรรมดาฉันไม่เอาหรอก creeper ไม่เอาฉันไม่อยากลงไปเสี่ยง เสี่ยงในถ้ำมันไม่ดีเลยนะ ไอตัวเนี้ยแหละ อู้ เอ้ย บ้าเลยมันระเบิด skeleton นี่นะ นี่นะเฮ้ยกระดูกหายาก กระดูกอันใหญ่ในที่สุดก็เจอแล้วจะได้ไปปลุกไข้ของชาวบ้าน ให้มันหายไป มันนกปีศาจ ฉันจะหาวิธีฆ่าแก แต่แกไม่ยอมบินลงมาเลยนะเวลาที่ฉันมอง แกกลัวฉันเหรอสิฮ่าฮ่า อย่าให้รู้นะว่าแกน่ะ บินลงมาเพื่อฆ่าชาวบ้านหลายคน แมงมุมโง่ๆตายซะฮ่าฮ่า กระจอกกันจริงๆพวกเนี้ย เฮ้ย ฟ้าก็เริ่มใกล้สางแล้ว เราไปดีกว่าไปหาลุงเขาได้กระดูกเพื่อไปเอาดาบสายฟ้า ให้ตายสิ ดีแล้วล่ะ ในที่สุด เฮ้ยลุงเขาผมมีกระดูกหายากมา เอานี่ครับลุง
โอ้โห นี่กระดูกหายาก แกเอาดาบสายฟ้าไปเลย
ขอบคุณลุงมาก ให้ผมจริงๆเหรอ ฮะ งั้นผมขอ2เล่มเลยนะ ผมไม่สนละ ขอ2เล่มเลย ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร ขอบคุณลุงมากนะ ในที่สุด ดาบนี้ทำอะไรไม่ได้ ดาบนี้ โอ้ สายฟ้า เยี่ยม โห ลองดูสิ โอ๊ยโอ๊ยตีไม่โดน โอ๊ย อุ้ย ตีโดนพื้น แต่ไม่โดน skeleton นี่ล่ะ อุ้ยโทษตีติดไฟอ๋อร้อน นี่ล่ะ ฮ่าฮ่า ให้ตาย เรื่องแค่นี้ใครใครเขาก็ทำได้ ร้อน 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 ไม่ เฮ้ยเกือบไม่เกรียมแล้วมั้ยล่ะ ไปดีกว่า ในที่สุด ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดแชร์ด้วยนะ เพื่อให้เพื่อนๆได้ดูกัน ไปแล้วนะครับ